ระบบช่วยผ่อนแรงอย่างเดียว แบบนี้นะครับกันก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ระยะทางไกลๆกันเลย ไปพื้นที่แพร่ไปเลย โคตรแรงเลย36 โวลต์ เจ้าโปรเจกต์นะครับ 50 กิโลต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ วิ่งแบบนี้เลยนะครับ บิดกันให้เห็นนะครับ ไม่มโนใช้งานจริงต้องแบบนี้นะครับ วิ่งอย่างนี้เลยนี่ขาก็ลาแบบนี้ มือคันเร่งก็บิดแบบนี้ นะครับ อันนี้บิดคันเร่งไปแล้ว เดี๋ยวต่อมามาดูระบบช่วยปั่นผ่อนแรงกันบ้าง ไม่บิดคันเร่งนะ ปั่นระบบผ่อนแรงวิ่งทำงานติดไวมากเลย โคตร happy บอกเลยลูกค้าเห็นคลิปเนี่ย happy แน่ๆจะปั่นระบบผ่อนแรงนะ ที่บิดนะ ปั่นระบบช่วยผ่อนแรงอย่างเดียวนะครับที่ปั่นระบบช่วยผ่อนแรงอย่างเดียว แบบนี้นะครับ โอ้เป็นไง ดูผม เอาละครับ วันนี้รีวิวสินค้าให้ลูกค้าก่อนจัดส่งเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คิดถึงจักรยานไฟฟ้าให้นึกถึง BJP Electric Bike Japan นะครับ ขอบคุณครับ
In your face.